โอ้ เฮ้ ว้าว โอ้โห ทุกคนดูนี่สิ พระเจ้าจอร์จวันนี้เราจะมาทำการเปิดกล่องดูสิ ว่าในกล่องนี้มีอะไรมั่ง โอ้โห ไม่จ้าโว้ยนี่คือ อ๋อกูดัง นี่คือกล่องของเล่น ว้าว โอ้โห นี่คือช้างแมมมอธสีเหลือง yellow แมมมอธสีเหลือง โอ้โห สวยงามด้วยทุกคน ดูนี่สิ โอ้โห ไดโนเสาร์สีส้ม มันช่างสวยงามเหลือเกินทุกคน โอ้โห เฮ้ เจ้าแมมมอธ ว้าว ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้โห elephant ช้าง สีแดงทุกคน นี่คือช้าง สีแดง และสีเหลือง ต่อด้วยไดโนเสาร์ โอ้โห สามสีเลยทุกคน เจ้าจอร์ดนี่คือเจ้า buffalo buffalo เฮ้ buffalo ตัวนี้ yellow buffalo เย้โอ้โห ขาเป็นอะไร ไหนดู โอ้โห elephant สีฟ้านะครับ เย้ สวยงามทีเดียวเลย พระเจ้าจอร์จอยู่กับจาร์ดเฮ้แต่นี่คือเจ้าคิงคอง เอ้ย เจ้าคิงคองตัวนี้หน้าตาเจ้าสุดยอดเลย ว้าว เฮ้เฮ้ยทำไมไม่ไป เดินไปสิ โอ้โห นี่สีเขียวก็มา buffalo สีเขียว buffalo เอ้า แข่งกันชนตูด งัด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 ว้าว โอเค ทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ วันหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูอีกครั้งนะครับ bye bye.